สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 21 พฤษภาคม 2564 ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำวันนี้ นักลงทุนที่ถือสถานะ long position ลงซื้อขึ้นขายยังแนะนำทำกำไรในกรอบขาขึ้น โดยมี stop loss หากต่ำกว่าแนวรับ นักลงทุนที่ถือสถานะ short position ยังไม่แนะนำให้ถือครองสถานะในช่วงนี้ สำหรับแนวรับที่ 1 1,860 เหรียญ แนวรับที่ 2 1,850 เหรียญ แนวต้านที่ 1 1,890 เหรียญ และแนวต้านที่ 2 1,900 เหรียญ ทิศทางราคาทองคำวันนี้ ราคาทองคำ rebound กลับมาขึ้นทดสอบบริเวณ 1,880 เหรียญอีกครั้ง หลังจากที่มีแรงเทขายทำกำไรเป็นช่วงๆ โดยตลาดคลายความกังวลเกี่ยวกับแผนปรับลดวงเงิน QE ของเฟด เช้านี้ราคาทองคำกลับมาทรงตัวบริเวณ 1,870 ถึง 1,875 เหรียญ โดยตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเมื่อวานนี้จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานปรับลดลงบ้างเล็กน้อย และดัชนีการผลิตของธนาคารกลางรัฐฟิลาเดลเฟียต่ำกว่าที่คาดการณ์ ดัชนีดอลลาร์สหรัฐเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบ 89.75 ถึง 90.23 จุด ในช่วงเย็นเมื่อวานนี้ และปิดที่ 90.1 จุด ขณะที่เช้านี้อ่อนค่าลงมาอยู่ที่ระดับ 89.76 จุด สำหรับกองทุนทองคำ SPDR เมื่อวานนี้ทำการซื้อเข้าทองคำเพิ่ม 5.82 ตัน โดยปัจจุบันถือครองทองคำอยู่ที่ระดับ 1,037.09 ตัน ด้านค่าเงินบาทยังอยู่ทิศทางอ่อนค่า เนื่องจากสภาวะหนี้สาธารณะที่คาดว่าจะเพิ่มสูงขึ้นจาก 56% ไปอยู่ที่ปริมาณ 58.7 ถึง 59.6% โดยรัฐบาลไทยมีการกู้เงิน 700,000 ล้านบาทแล้ว โดยคาดว่าจะมีการกู้จริงประมาณครึ่งหนึ่งของวงเงินทั้งหมด ณ สิ้นปีงบประมาณ 64 ซึ่งตัวเลขการส่งออกของไทยจะมีการประกาศในสัปดาห์หน้า วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำยังมีการแกว่งตัวจากการแรงเทขายทำกำไรในช่วงเป็นช่วงๆ วันนี้คาดว่าราคาจะเคลื่อนไหวในกรอบแนวรับ 1,860 เหรียญ และแนวต้าน 1,890 เหรียญ แนะนำกลยุทธ์ยังเป็นทิศทางขาขึ้น เข้าซื้อเมื่อราคาอ่อนตัว สำหรับ Gold Online Future คาดว่าจะมีแนวรับอยู่ที่ 1,862 เหรียญ และแนวต้าน 1,892 เหรียญ ขณะที่ COMEX คาดว่าจะมีแนวรับ 1,860 เหรียญ และแนวต้าน 1,890 เหรียญ ด้านทองไทยปรับขึ้น ขอโทษค่ะ ด้านทองไทยปรับขึ้น 50 บาทต่อ 1 บาททองคำ แล้วกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ